สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Germany Variety มาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะต่อเนื่องจากคลิปที่หน่อยไปเที่ยวตลาดช่องจอมนะคะ แล้วก็มีเวลาเหลือเราก็เลยขับรถมาเที่ยววัดหลวงปู่สวงต่อนะคะ เพื่อนๆคงจะเคยได้ยินประวัติของหลวงปู่สวงนะคะ ที่เป็น เทวดาเดินดินนะคะ และนี่ก็คือเส้นทางที่จะไปวัดหลวงปู่สวงนะคะ ตลาดช่องจอมอย่างคลิปที่แล้วที่ผ่านมาก็คือในจังหวัดสุรินทร์นะคะ ส่วนวัดหลวงปู่สวงนี้อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษนะคะเพื่อนๆ ก็คือทางอีสานตอนใต้นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือถนนหนทางวิวทิวทัศน์ในเขตจังหวัดสุรินทร์นะคะ สวยไม่แพ้ต่างประเทศเลยค่ะ ถนนสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็หมดฤดูฝนแล้ว ถ้าเป็นในฤดูฝนนี่ต้นไม้แถวนี้ก็จะเขียวและก็สวยงามมากเลยค่ะ ถนนหนทางดีค่ะ การจราจรนั้นดี และแล้วเราก็มาถึงวัดไพรวัฒนานะคะ หรือวัดหลวงปู่สวงนั่นเองค่ะ ในจังหวัดศรีสะเกษนะคะ นี่คือประตูทางเข้าวัดค่ะ วันที่เรามาอากาศดีนะคะ แดดออก และนี่ก็คือบริเวณภายในวัดหลวงปู่สวงนะคะ วัดไพรพัฒนานั่นเองค่ะ อาคารนะคะ แต่ละอย่างแต่ละที่สวยงามมากเลย ก็ถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆเห็นนะคะ สวยงามอลังการแบบฉบับของเหมือนขอมนะคะ สมัยก่อน แล้วก็มีอาคารแบบสร้างด้วยไม้ด้วยค่ะ ตรงนี้สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับใครที่เคยไปเที่ยวมาแล้วก็คงจะคุ้นเคยกันดีค่ะ แต่สำหรับใครยังไม่เคยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้ผ่านมาทางอีสานตอนใต้นะคะ จังหวัดสุรินทร์หรือจังหวัดศรีสะเกษต่างๆ ก็อย่าลืมแวะวัดหลวงปู่สวงเป็นหนึ่งในทริปการท่องเที่ยวด้วยนะคะ สวยงามอลังการมากเลยค่ะเพื่อนๆ วันที่หน่อยมานั้น ก็ขออภัยค่ะเป็นหวัด วันที่หน่อยมานั้นก็คือคนยังไม่เยอะมากนะคะ อาจจะเป็นช่วงก่อนปีใหม่หน่อยมาช่วงก่อนปีใหม่ค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศป่าหินงามภายในวัดหลวงปู่สวงค่ะ และนี่ก็คือต้นสาละนะคะ ลูกสาละ แล้วก็ดอกสาละค่ะ เป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ ดอกบานเป็นออกสีส้มๆ หน่อยเพิ่งเคยเห็นต้นสาละของจริงวันนี้เองค่ะ ภายในวัดภายในบริเวณวัดร่มรื่นมากเลยนะคะ มีที่นั่งเยอะแล้วก็มีรถรับส่งบริการด้วยค่ะ แต่อาจจะเป็นช่วงเทศกาลนะคะ และนี่ก็เป็นรูปศพนะคะของหลวงปู่สวงนั่นเองค่ะ มีเณรน้อยนะคะ บรรยากาศภายในบริเวณวัดมีที่ให้นั่งแบบว่าพักผ่อนหย่อนใจค่ะเพื่อนๆภายในบริเวณวัดนะคะ อีกเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะคะ หน่อยก็ไม่รู้จะบรรยายว่ายังไงนะคะ เสียงก็แหบเพราะว่าเป็นหวัดติดคอมากเลยค่ะ และก็มีสัญลักษณ์เป็นรูปไก่นะคะเพื่อนๆ ฟ้าแจ้งจางปางท้องฟ้าเป็นสีครามนะคะ วันที่หน่อยไปนักท่องเที่ยวไม่เยอะค่ะ ก็จะบรรยากาศก็จะเงียบๆแบบนี้นะคะ แต่ก็ถ่ายรูปได้ง่ายมากเลยนะคะ ศิลปะในการก่อสร้างนั้นเหมือนแบบของขอมนะคะ เป็นศิลปะแบบขอม อันนี้ถ้าหน่อยพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ แล้วก็ภายในบริเวณวัดร่มรื่นมีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ มีต้นไม้มีสวนนะคะเพื่อนๆห้องน้ำก็สะอาดค่ะ หน่อยก็ไปเข้าห้องน้ำมาแล้วนะคะ เดินชมสวนภายในบริเวณวัดต่อเลยนะคะ ชมบรรยากาศในสวนค่ะเพื่อนๆ มีน้ำไหลนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ แล้วก็มีร่มรื่นมากเลย ต้นไม้เยอะค่ะ ชมรอบๆบริเวณสวนเลยนะคะ ไม่รู้จะบรรยายว่ายังไงนะคะเพื่อนๆ ก็ได้แต่ถ่ายรูปบริเวณวัดภายในวัดมาให้ชมค่ะในบริเวณวัดก็จะมีโคและกระบือนะคะ เก็บไว้ให้ไถ่ชีวิตโคกระบือด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ภายในวัดอีกมุมหนึ่งนะคะ เพื่อนๆมีน้ำตกนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นต้นสาระนะคะ แล้วก็เดินไปอีกนิดหนึ่งก็จะเจอห้องน้ำค่ะ เพิ่งเคยเห็นต้นสาระนะคะ เคยฟังแต่ในเรื่องเล่านะคะว่าต้นสาระและนี่ก็เป็นบริเวณภายในอาคารที่หลวงปู่สวงท่านบรรจุศพหลวงปู่สวงค่ะเพื่อนๆ หน่อยก็ได้ไปเดินลอดนะคะ ลอดศพหลวงปู่สวงด้วยค่ะ ก็เดินกัน3รอบนะคะ ท่านก็นอนมรณภาพนะคะ นอนอย่างนี้เป็นศพแบบว่าไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะ ก็สามารถไปนมัสการสักการะได้ค่ะ เปิดให้ชมทุกวันเลยนะคะ และนี่ก็พอออกมาจากวัดนะคะ ก็จะมีช้างค่ะ ในลานจอดรถก็จะมีช้าง ช้างมาจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ หน่อยเห็นก็เลยถ่ายรูปดูด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ช้างงวงยาวเลยค่ะมาจากจังหวัดสุรินทร์นะ
เขาก็ต้องล็อกคอล็อกอะไร ไม่ให้มันดิ้นอ่ะ
แล้วงา
คะ จังหวัดสุรินทร์กับศรีสะเกษอยู่ใกล้กันค่ะ
งามีงอกมาเพิ่ม
ไม่ไกลเลยค่ะ และแล้วเราก็ขับรถกลับบ้านนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้เป็นบริเวณป่าสนนะคะ แล้วเราก็ขับรถกลับบ้านดูถนนหนทางขากลับนะคะ วันนี้เราก็กลับเย็นเลยนะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ 4โมงกว่านี่ได้เวลาวัวเดินกลับบ้านนะคะ เป็นเวลาที่สัตว์เลี้ยง กำลังจะเดินเข้าคอกค่ะ เขาก็จะมีป้ายเตือนป้ายระวังเหมือนกันนะคะ ว่าขับรถให้ระวังวัวนั่นเองนะคะ ก็คือสัตว์เลี้ยงเองนะคะ ตอนนี้ก็4โมงกว่านะคะ เขาก็กำลังต้อนวัวเข้าคอกกันค่ะ ขับรถก็ต้องระวังขับช้าๆ เดี๋ยววัวจะวิ่งตัดหน้านะคะ วัวเดินมาเป็นกองทัพเลยนะคะ เพื่อนๆวัวเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเขตพื้นที่ในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นี่ไงคะเขากำลังต้อนวัวกลับเข้าคอกกันค่ะ แล้วนี่ก็อีกฝูงหนึ่งนะคะ เพื่อนๆหมู่บ้านนี้วัวเยอะมากๆ แล้ววัวนี่เป็นเจ้าถิ่นนะคะ เดินเต็มถนนเลย เพราะฉะนั้นรถขับมานี่ต้องชะลอต้องระวังนะคะ ให้เจ้าถิ่นเขาเดินไปก่อนค่ะ ต้องขับรถแบบใจเย็นๆค่ะ วัวเยอะมากๆ น่ารักอ้วนท้วนสมบูรณ์ค่ะ ทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งลูกทั้งครอบครัวมากันเป็นขบวนเลยค่ะ และนี่ก็เจอวัวอีกขบวนหนึ่งนะคะ ขับรถมาเส้นทางนี้เจอวัวหลายขบวนมากเลย และสุดท้ายก็คือควายค่ะ ควายยืนกลางถนนเลย แม่ควายเขายืนรอลูกกลางถนนเลยนะคะ พอลูก
เตอไว้นะ
อืม
เนี่ยมันเป็นห่วงลูกมันอยู่เนี่ย
มันรอลูกมันข้ามถนน
เออ